ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอิสรภาพค่ะ ซึ่งเป็นสถานีจุดเริ่มต้นของอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดิน ที่จะลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่สถานีสนามชัยค่ะ และในวันนี้ก็มีพิธีบวงสรวง รวมถึงทำบุญหัวขุดเจาะเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ วันนี้เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม พลอากาศเอกประจิน จั่นตองและคณะ ได้เดินทางมายังสถานที่ก่อสร้าง สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินอิสรภาพ เพื่อร่วมพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และทำบุญหัวเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้า ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงสถานีสนามชัยถึงสถานีท่าพระ หลังจากก่อนหน้านี้ หัวขุดเจาะเกิดปัญหาขัดข้อง ทำให้ต้องหยุดงานไประยะหนึ่ง ทั้งนี้โครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสัญญาสอง มีงานก่อสร้างที่สำคัญ ได้แก่งานก่อสร้างผนังกันดิน งานหล่อชิ้นส่วนอุโมงค์ งานขุดและติดตั้งชิ้นส่วนอุโมงค์ สถานีรถไฟฟ้าอิสรภาพและสถานีสนามชัย งานก่อสร้างสะพานข้ามคลองคูเมืองเดิม บริเวณสถานีสนามชัย และงานก่อสร้างโครงสร้างคาน โดยการดำเนินงานการก่อสร้างนั้น ณ สิ้นเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล่วงหน้าไปแล้วกว่า หกสิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงแล้วนะคะพลอากาศเอกประจิน จั่นตองก็ได้เดินทางไปยังสถานีเตาปูน ซึ่งอยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะคะ แล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแห่งนี้ค่ะ โดยสถานีเตาปูนนั้นนะคะ มีการดำเนินงานที่ล่วงไปกว่า เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วค่ะ กิรติ พุระหงษ์ นาว ยี่สิบหก รายงาน